Hear your voice crying, roll hesitates. I don't know how to reach you. I just want you to stay with me. There's nothing more to ask for now. I want the broken days.
สวัสดีทุกท่านครับผมกลับมาพบกับผม Eark Emo ครับกับ Chalot Butterfly Effect เข้าสู่ part ที่ 6 นะฮะ ก็ตอนนี้ผมจะพยายาม เล่นทุกเกมให้จบเร็วๆ เพราะว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่า channel ผมเนี่ยค่อนข้างจะ ย้อนยุคย้อนสมัยเอามากๆนะฮะ เอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยรู้สึกผมโหลดผิด save ผมโหลดผิด save อ่ะ เดี๋ยว คือตอนล่าสุดเนี่ย เราเล่นเป็นลีโอแล้วเรารู้สึกว่าเราต้องมาค้นหาของอะไรสักอย่าง หาเอกสาร คือตอนนี้ผมรู้สึกว่า channel ผมเนี่ยค่อนข้างจะแบบว่าย้อนยุคไง คือ Chalot Butterfly Effect นี่คือเกมมันก็เก่ามากแล้วผมไม่มีเวลามา cast สุดท้ายก็เหมือนดองไว้พอกลับมา cast อีกทีคือมันไม่ค่อยมีใครสนเลยมั้ง ผมก็เลยอ่ะรีบ cast ให้จบซะทุกๆเกม ยกเว้น Fatal Frame ที่ผมอาจจะ ยากสักนิดนึงโอเคมาเลือกหารก่อน เอกสารมันก็ต้องอยู่นี่แหละชั้นหนังสือ มันโอ้โห skill เฮ้ยเจอแล้ว เอกสารบ้านนอกเต็มไปหมดไอ้พวกบ้านนี่คิดจะเรียงให้เป็นระเบียบบ้างหรือไงเว้ย นี่ก็ไม่ใช่ไม่เกี่ยวเลยนี่หรือเปล่าวะดูดิ โครงการ The Trees รูปแบบมิติที่ 4นอกจากจะค้นพบการข้ามมิติจากอดีตไปอนาคตได้แล้วแต่ทว่ายังไม่ประสบความสำเร็จในการข้ามมิติจากปัจจุบันไปอดีตได้ แต่ทว่ากลับค้นพบวิธีการไปยังโลกคู่ขนานได้แบบบังเอิญจริงๆ การข้ามไปยังโลกคู่ขนานมี2วิธีคือการกระจายใช่ปะน่าจะกระจายนะฮะ การกระจายตัวจากการสลายตัวของ blackness จำนวนมากๆซึ่งเป็นวิธีที่ทำได้ยากเพราะยังไม่รู้จุดอ่อนของมันเลย วิธีที่2คือใช้คลื่นความถี่จากพวกกลูมที่มีความทุกข์มากๆซึ่งจะเกิดการบิดเบี้ยวของมิติสามารถทำได้ง่ายกว่าวิธีแรกแต่ความเป็นไปได้แน่นอนน้อยกว่าขั้นตอนแรก Parallel World เป็นโลกที่เหมือนกับโลกต้นแบบพบว่าเป็นโลกที่เหมือนทั้งการเป็นตัวตนของมนุษย์สัตว์สิ่งของและสถานที่ วัฒนธรรมแผนที่ภูมิศาสตร์แต่มีความแตกต่างเกี่ยวกับเรื่องราวอดีตประวัติศาสตร์รูปแบบการใช้ชีวิต ถ้ามองรูปแบบสาย Parallel World ก็เปรียบเสมือนรากของต้นไม้ที่แตกกิ่งก้านสาขานับไม่ถ้วน เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามีโลกคู่ขนานแบบนี้อยู่สักเท่าไหร่แต่สิ่งที่เรารู้คือเรามักจะเจอเศษเสี้ยวที่เชื่อมกันของแต่ละโลกเราเรียกว่า Butterfly Effect มันเหมือนมัน เขาแทนที่เขาจะเรียกว่า Cross section นะฮะคือการเชื่อมกันแต่ละโลกที่แต่ละ parallel world มันจะมีจุดหนึ่งที่เกิดเหตุการณ์เดียวกันเป๊ะๆตรงนั้นเขาเรียกว่า cross section นะฮะ intersection แต่ตรงนี้เขาใช้คำว่า butterfly effect แทน ก็ทฤษฎี parallel world ก็มีหลายแบบนะฮะก็ลองไปอ่านเอาดูแล้วกัน ไอ้พวกนักวิจัยพวกนี้เจ๋งเป็นบ้าเลยฮะ แต่น้อยก็รู้แล้วนะว่านี่ไม่ใช่โลกเดิมที่ฉันเคยอยู่ อ้าวสรุปเองหลุดมา parallel world ปัญหาคือกูจะกลับไงวะ กรี๊ด <laughs> คือมันเป็นมุกนี้ว่าผมกรี๊ดไม่ออกอะมันแห้งอะ เอาเป็นว่าตอนนี้คือน้องเรามีเรื่องแล้ว ขอซาวได้ไหม คือมันเหงามากเลยอะ คือถ้ามันไม่ใช่ฉากหลอนๆน่ะเอาซาวมาเฮ้อ ขอร้อง อะไรเนี่ย แกเป็นใครเอาน้องสาวฉันไปที่ไหนออกมาสิเว้ย โฮมโฮมอีบ้าเอ้ยมาฉันไปเซ่ปล่อยน้องสาวฉันไปเธอไม่เกี่ยวอะไรด้วย แกต้องการอะไร แต่ที่ชีวิตฉันก็มาเอาไปแต่อย่ายุ่งกับน้องสาวฉันไอ้ขี้ขลาด นี่คือด่าแบบผู้ดีนะครับ ถ้าด่าแบบคนปกติเนี่ยป่านนี้นี่ มาทุกสายพันธุ์สัตว์แล้วครับ4 ชั่วโมงต่อมาเมืองก็อุตส่าห์อยู่นะ แก มัน แกมาไอ้ขี้ขลาดตาขาว มาเอาฉันไป นี่มึงจะเดี้ยงแล้วใช่ไหม <laughs> มึงจะเดี้ยงแล้วใช่ไหมไอ้โง่เอ้ย ขี้ขลาดขี้ขลาดตาขาวตาขาวโง่โง่ คนอื่นจะเป็นไงก็ช่างหัวมัน อยากจะพูดอะไร แกจะปฏิเสธตัวเองงั้นเหรอ อะไรกันเนี่ยเลียว ทำไม หยุดนะ น้องพี่ นี่มันไม่ใช่ ฉันไม่เป็นแบบนี้ ไม่อีกแล้ว ไม่อีกแล้ว มึงจะพูดซ้ำทำไม <laughs> เลียว ทำไม ยังไม่ตื่นอีกล่ะ ชอบทำให้คนอื่นเขาเป็นห่วงอยู่เรื่อย ทำไม ทั้งที่แค่ได้กลับมาที่บ้านได้เจอหน้าครอบครัว แค่นี้ก็ดีแล้วแท้ๆ เลียว โฮม อะไรเนี่ย ทำไมเสียงนั่นเข้ามาในนี้ได้ จริงสินะ บ้านงั้นเหรอ ฉันนี่มันโง่จริงๆที่แกว่านั่นละ ขี้ขลาดตาขาวอ่อนแอ เป็นแค่ไอ้งั่งคนที่ทำอะไรไม่เป็น แต่ว่า ตอนนี้มันไม่ใช่อีกต่อไปแล้ว แกยังรับตัวเองที่น่าเกลียดขนาดนี้ได้ยังไง แกบ้าไปแล้วไง เปล่า ถ้าเป็นคนปกติที่เลือกเดินทางผิดขนาดนี้ คงคิดฆ่าตัวตายไปนานแล้วล่ะ แต่ว่านะ ถึงฉันจะเดินทางผิดจนต้องสูญเสียความสุข พ่อแม่ และชีวิตดีๆของฉันไป แต่ฉันยังมีบ้าน มีน้องสาวที่รอฉันกลับถึงบ้าน ฉันยังต้องปกป้องบ้านของตาลุง รวมทั้งต้องมานั่งดูแลน้องสาวตัวเองอีก ทำไมกัน เพราะอะไรถึงทำให้แกคิดได้ขนาดนี้ ความผูกพันไงล่ะ ความผูกพัน จริงสิ มนุษย์อย่างพวกแกนั้นมีอีกของแบบนี้ ฉันจะฆ่าแกซะ เข้ามา และสรุปคือไงต่อ พี่ตื่นขึ้นมาสิ นี่ก็ผ่านหลายวันแล้วนะ ทำไมอ่ะ เดี๋ยว เอ๊ะ โฮม ไม่มีเวลาแล้ว ต้องรีบออกไปจากที่นี่ ตกลงมึงได้ไฟกันปะแล้วผลการไฟเป็นยังไงกูอยากรู้ ฉันไปอีกโลกมา เจออะไรหลายอย่าง เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ไปไหนไม่ได้หรอก ประตูหน้ามันล็อกปิดตายเลยอะ ห้องข้างๆมีหน้าต่างเชื่อมไปป่าข้างหลังอยู่ ออกทางนั้นแหละ แม่คนดีจังเลยนะ เข้าตามตรอกออกตามประตู <laughs> สไตล์กูนี่ต้องเข้าตามตรอกออกตามหน้าต่างจ้า ข้ามหน้าต่างระวังด้วยนะ โอเค ป๊าบ เส้นทาง ตรงนี้มันก็ไม่มีซาวให้กูเหรอ ขอเลย <laughs> ที่อย่างนี้กูเดินข้ามได้ ที่เป่ง ทีก้อนเล็กๆ กูเดินไม่ได้ อะไรของมึงเนี่ย โอ้โห แล้วกูเดินไกลไปไหมวะเนี่ย โอ้ย โอ้โห เดินมาราธอนชิเป่ง บ้าจริงสะพานพัง โอ้โห ดูสะพานพังมัน เนียนกิ๊บ ซ่อมได้ไหม ตลกเหอะ ไม่ใช่ช่างไม้นะเฟ้ย เออ แต่ก็ซ่อมได้จริงนั่นแหละ แน่ เอาน่า แต่ต้องหาอุปกรณ์ใช้ซ่อมมันก่อน ตกลงนี้มึงเป็นอะไรกันแน่ เป็น CIA เป็นช่างไฟ หรือเป็นช่างอะไร โอ้โห มึงนี่เป็นได้ทุกอย่าง จริงๆ สรุปก็คือเราต้องหาของที่จะเอามาซ่อมสินะ สินะ สินะ เฮ้ย ผมเริ่มเอียนกับไอเสียงเดินแซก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 นี่แล้วอะ คือฟังนานๆมันรู้สึกแบบมัน โอ้ย โอ้โหอย่างมืดอ่ะ โอ้โห กูไม่ได้เล่น Fatal Frame อยู่นะมึงไม่ต้องมามืดขนาดนี้กูก็ได้ น่าจะพอมีอะไรพอให้เราใช้งานได้มาเร็วโฮม โอ้โห มืดสุดๆเอ้ยอ้าว ผลักเก้าอี้ได้ด้วยเหรอเออดีดีดีเว้ย เมื่อไหร่กูจะเจออะเมื่อไหร่กูจะเจอ อ้าวแต่ของแล้วไม้กับค้อนมีตะปูติดอยู่ตรงไม้เก่าๆนั่นน่าจะพอใช้ได้กลับไปที่สะพานกัน ได้รับอุปกรณ์ซ่อมแซม อะไรเนี่ยเห็นแล้วผมมันตามแล้วเหรอเดี๋ยวถ้าขวามีเครื่องปั่นไฟรู้บ้าชิบไอ้เก้าอี้พวกนี้มันอะไรวะเนี่ย ป๊าบแล้วเขาเลี้ยวรู้แล้วไฟหายไปซะ คำพูดมึงเท่มากนะแต่พอดูการกระทำมึงแล้วกูรู้สึกเฉยๆ แม่มึงสับคัดเอาท์เฉยๆ เครื่องปั่นไฟมีน้ำมันไม่มากแล้ว น่าจะอยู่ได้อีกไม่กี่นาที ต้องไปต่อ ไป แล้วกูก็ต้องมาเผชิญโชคกับไอ้เสียง อะไรนี่อีกโอ้ย จริงๆผมอยากเอาเพลงมาใส่มากเลยนะ เอาเพลงมาใส่ในคลิปอะผมไม่รู้ว่าคนอื่นรู้สึกเหมือนผมไหม แต่ผมรู้สึกได้เลยว่าผม เอียน <laughs> เอาเฮ้ย อ๋อนึกว่าหลง โอ้โหมึงซ่อมได้เนียบมากอย่างนี้บ้านกูเรียกว่ามึงถอดสะพานเก่าแล้วมึงเอาไม้กระดานพาดแปะ แม่ ซ่อมอะไรวะแม่ง สอดเสร็จแล้วมาเร็วโฮม แล้วกูก็เผชิญโชคต่อไปโอ้โหยาวยาวจ้ะ ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดเอ้า <laughs> กูเดินทะลุเสาได้ ตกลงนี่มันไม่ใช่เสาแต่มึงเพ้นพื้นไปหรือไงฮะ เดี๋ยวหยุดก่อนฉันเหนื่อย เอางี้ดิดูถ้ามันไม่ตามเรามาสักพักแล้วละมั้ง เดี๋ยวหาที่นอนแถวนี้แหละ ฉันจะไปหาอะไรมาก่อกองไฟรออยู่นี่แหละ <laughs> มืดสึก จากที่นี่เราจะไปถึงมหาลัยประมาณชั่วโมงครึ่ง ขอเปิดโทรศัพท์เช็คข่าวแป๊บ อ้าวนี่ไม่มีสัญญาณวิทยุ เครื่องสัญญาณก็เต็มนี่หว่า ฮัลโหล รับสักทีสิโว้ยตะโกนหาเลยวะนี่กูก็รับเรียก ฟังฉันนะตอนนี้ Chalot อยู่กับนายหรือเปล่าไม่อะมีอะไร โอเคตอนนี้ฉันอยู่กับลูกสาวของดร.คานอน ฮะ หมายความว่าไง เดี๋ยวฉันจะอธิบายให้ฟังทีหลัง ที่สำคัญตอนนี้นายช่วยส่งรหัสประจำตัวของดร.คานอนมาให้ฉันที มันอยู่ในข้อมูลรายชื่อเอกสารของไอดีฉัน ถ้าต้องการตอนนี้ฉันต้องหาคอมสักเครื่องเหมือนกันละนะ ตอนนี้พวกนายอยู่ไหนเนี่ย กำลังมาถึงมหาลัย Chalot อยู่ในอีก4 ชั่วโมง งั้นพรุ่งนี้ไปเจอกันที่นั่นเลย ทำไมโทนเสียงคุยกันมึงแตกต่างอย่างนี้วะหรือผมมโนไปเอง <laughs> ชวัสเหรอลีโอ นอนเถอะเดี๋ยวฉันเฝ้ายามเอง แล้วนายไม่นอนหรือไง ฉันไม่นอนไม่หลับอ่ะดิหลับทั้งวันแบบนั้นฝันดีนะลีโอฮะฝันดีโฮม ปริง เช้าแล้วเหรอเลียวเลียว อ้าว ผีกูหาย เอาละเย็ดแม่ โอ้โห พี่กูหาย ชิบหายแล้วไม่ใช่จะตามกันได้ง่ายๆพี่กูหายนะไม่ใช่เหนียวไก่ถ้าเหนียวไก่หายนี่กูถ่ายคลิปลง Facebook ปุ๊บแม่รอสัก 2-3 วันแม่งกูได้ใหม่ นี่พี่กูหายนะเว้ย โอ้โห แล้วมึงไปไหนมันนี่แบบ ลำบากกูไหมเนี่ย แล้วดูเส้นทางที่กูต้องเผชิญโชคซะก่อน คืนเนี้ยแม่งเสียงแซกแซกแซกหลอนในหูยันสว่างอ่ะ กูต้องขึ้นทางไหนเนี่ย ข้างบนเหรอ โอ้ยข้างนอกห้องผมก็จัดงานตรุษจีนกัน มูดโคตรเข้ากันเลยครับพี่น้องครับ ไม่ใช่อีก ต้นไม้มึงนี่เนาะ นี่มั้ง ใช่เลย เจอสักที ไปไหนแม่งไม่บอกกันเลยนะ อ้าวตื่นแล้วเหรอทำอะไรอยู่เนี่ยเติมน้ำเนี่ยเราต้องมีเสบียงล่วงหน้า จะลงไปล้างเนื้อล้างตัวก่อนไหมแหมมึงทิ้งกูอยู่คนเดียวถ้าเกิดมีตัวอะไรโผล่มางาบกูมึงจะทำไงฮะ เดี๋ยวฉันกลับไปดูเสบียงที่กระท่อมเมื่อวานอีกรอบก็ได้ สอนสิที่เจอกันที่ที่พักนะเลียว ขอบใจนะ กูกลับไปดู ต้องไปดูเสบียงที่กระท่อมเก่าอีกครั้งไว้โฮมอาบน้ำไปก่อนแล้วกันก็เพราะว่ามันอาบน้ำยังไงถึงต้องกลับไปเอ้ยกูนี่หืนแล้ว แล้วกูก็ต้องมาเผชิญโชคกับเส้นทางนี้อีกเนี่ยนะโอ้พระเจ้า เกมทำร้าย ป๊าบ จากที่พักเราต้องเดินลงสินะสินะ สินะ ปั๊บปั๊บปั๊บเอ้า เฮ้ย เฮ้ย อ้าว เอ้าเฮ้ย นี่คนทำลืมถอดอีเวนต์ออกเหรอ โอ้โห เฮ้ย บั๊กก็มีประโยชน์แฮะ ถ้าผมเดินผ่านในเสาร์นี้ไม่ได้นะผมคงจะเดินผ่านไม่ถูกอ่ะ โอ้โห พี่แกลืมถอดอีเวนต์ออกจากตรงนั้น ปัญหาไม่ไรเนี่ย เผชิญโชคกันแบบ โอ้ยเสียงมัน เสียงมันแบบมันทุ้มอยู่ในใจเข้าใจปะ เออ มีอะไรไหมอะชิเหลือแต่กล่องเปล่ามีของนี้ด้วยเหรออะไรเนี่ยแผ่นดิสสอดไม่ชิดเลยนะช่างเถอะได้เสบียงมาหน่อยละรีบกลับไปดีกว่า ได้รับแผ่นดิสดูดิมีอะไรอื่นอีกไหม ไม่มีอะไรเลยแฮะ ไม่มีอะไรเลยแฮะไม่มีอะไรเลยแฮะแล้วเนี่ย Blue Feather บอกให้เก็บให้ครบแต่มันก็ใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆนะไอ้นี่ คือตอนนี้ผมมีความรู้สึกว่าเรากำลังเล่นเหมือนกับย้อนรอย คือตอนแรกเราเล่นในไทม์ไลน์ของซามุ ใช่ไหมฮะ ในช่วงเวลาในไทม์ไลน์ของซามุตอนเนี้ยมันเป็นไทม์ไลน์เดียวกับช่วงที่ซามุเข้ามาเจอเอเลนใหม่ๆและเหตุการณ์ยังไม่เกิดอะไรตอนนี้คือเป็นช่วงไทม์ไลน์ของ ลีโอกับโฮม แต่ผมว่ามันต้องมีอีก จากที่มันบอกว่าบุตรบุญธรรมของด็อกเตอร์คานอนน่ะผมว่าต้องมีเนื้อเรื่องของเธอคนนั้น เอาละหวังว่าจะอาบน้ำเสร็จแล้วนะเฮ้ยแต่อาบไม่เสร็จก็ดีนะเฮ้กูคืน คืนแล้ว เรียบร้อยยัง เอ้า เดี๋ยวก็ได้มาแล้วไม่ใช่เหรอ หรือผมพลาดอะไร หรือผมพลาดอะไร ก็มีแล้วอะ หรือยังไงเดี๋ยวผมตัดคลิปไปค้นของหน้าอีกทีนึงนะฮะ ผมกลับมาถึงนี่แล้วนะแต่สิ่งที่ผมได้คือกลับไปหาโฮม คือมันบอกว่าเจอกันที่ที่พักใช่ไหม ก็เมื่อกี้ผมเข้าไปที่ที่พักแล้วมึงไม่มาเกิดเหตุการณ์อะไรกูก็โอ้ย แล้วผมจำสถานที่ผิดกลับไปที่นั่นอีกทีเดี๋ยวรู้เรื่อง อ๋อคือผมต้องเดินมาถึงตรงนี้ เมื่อกี้ผมยืนไปเจอแถวๆกองไฟแล้วเลี้ยวขวาไปหาโฮมเลยผมต้องขึ้นมาถึงบนนี้ พอ เป็นไงบ้างเลียวได้อาหารมานิดหน่อย เป็นอะไรทำหน้าปัญญาเชียว เปล่านี่งั้นไปกันต่อเถอะเราใกล้ถึงแล้ว อือฮึ แล้วกูก็ไปต่อแล้วกูก็ต้องเผชิญโชคกับเสียงที่มันทุ้มอยู่ในใจนี่ไปอีกสักกี่ฉากกันครับเพ่ โอ้ยเสียงมันช่างทุ้มอยู่ในใจ เสียง หมดยัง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 โห แล้วมึงเดินตามกูมาตอนไหนวะเนี่ยแล้วเดินตามซะห่างเชียว ถึงสักทีครับถึงสักที ทำไมถึงได้เงียบแบบนี้นะ เรียนกันอยู่มั้งเราต้องอ้อมไปที่ทางประตูหน้าของมหาลัยไปเถอะ เอาละฮะเดี๋ยวผมขอหยุดคลิปไว้ที่นี้ก่อนเพราะว่ามีเหตุผล2อย่าง 1ผมตอนนี้คลิปมันไปประมาณ20นาทีกว่าแล้วก็คือตามสาเหตุปกตินั่นแหละนะ ส่วนอีกสาเหตุหนึ่งคือ ผมขอพูดก่อนนะผมอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนฮะแล้วมันจะมีขบวนแห่ อยากไปดูครับ <laughs> แค่นี้เลยแค่นี้จริงๆผม โอเคครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็จะรีบปั่นเกมเก่าๆพวกนี้ให้จบนะจะได้มาเล่นเกมแบบตามสมัยสักที <laughs> ไว้ผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ
You're fading away, no way for you to see the tears in my eyes. In this sentimental glowing twilight, nobody is there.